สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้วันพระ15ค่ำ ออกมาตักบาตรทำบุญ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องสุผู้สุคน สบายดีบ่เนาะค่ะ มาใส่บาตร เดี๋ยวพาชมรอบวัด หน้าบวมๆ พี่น้อง นอนดึกตื่นแต่เช้า นอนบ่เพียงพอหน้าบวมๆ วัดก็สิประมาณนี้ค่ะ สวัสดีทุกคน Good morning everyone. Today I have to go to the make merit with mama. In the Thailand, today is a Sabbath Buddha. We have to come to the temple make merit. It's I have to show you something. It's in the temple. It's the temple in of my village. สิพาชมวัดพี่น้อง บรรยากาศในวัด สิมีรอบๆ ต้นมะพร้าว บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็บ่เช้าปานใดดอก เริ่ม 6-7 โมงพี่น้องเอ้ย พาชมบรรยากาศวัด วัดบ้านแสนสุข วัดไทรเงินสถิต สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นวัดป่าบง เพราะว่ามีแต่กอบงแถวนี้ตะกี้ โบสถ์เก่าสิอยู่นี่ ศาลาเก่าเพิ่นสิอยู่ประมาณนี้ อยู่ศาลาเก่าสิอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่นก็พังเฮ็ดใหม่ ยังบ่คุณยาย ยังบ่ไปฉีด บ่ฟ้าว คุณยายเพิ่นถาม <laughs> เพิ่นสิมีโบสถ์ศาลาเก่าอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีเขาเจ้าพังเฮ็ดมาสองรอบก็พัง เพิ่นก็ย้ายใหม่ สร้างโบสถ์สิมอยู่พุ้น สิมวัดพระองค์ใหญ่ข้างในนั่น แม่เพิ่น แม่อยู่บ้าน ลาวได้มาขุดหลุมเนาะ เฮ็ดฐานกัน แล้วก็บ่อน้ำอยู่นี่ สมัยตะกี้แล่น มีต้นบักลำไยหลาย ป่าบง วัดอันกอบงนะพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นกอบง กอบงเนาะ หน่อไม้บง ปูป่ามา มีสระน้ำ โอน มีสระอันนั่น มีส้าง ส้างหรือบ่อ บ่อน้ำ ภาษาไทยเรียกบ่อน้ำ ส้างที่ตรงกุฏิตรงนั้นเพิ่นมีกอไผ่เหลืองใหญ่ กอไผ่บวช เพิ่นเอิ้นไผ่บวช ไผ่มันสีเหลืองบวชเป็นพระ แล้วก็เพิ่นก็ฟันออกให้เฮ็ดใหม่ สร้างบูรณะใหม่ เปลี่ยน เจ้าอาวาสมาใหม่เรื่อยๆพี่น้อง เจ้าอาวาสคนเก่าปู่หมั่นเพิ่นก็มรณภาพเนาะ มรณภาพไปแล้ว ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ พาชมดอกไม้งามๆพี่น้องเอ้ย เป็นไดเนาะพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาสบายดีกันทุกผู้ทุกคนบ่เนาะ สวัสดีพี่น้องฝั่งประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลาว แล้วก็ทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ เข้ามาชมมารับฟังกันตอนเช้าๆ มาฟังเสียงนกเสียงกา <laughs> เสียงคนพร้อมพี่น้องเอ้ย เสียงนกฮ้อง บรรยากาศในวัดร่มรื่น มื้อนี้ก็แดดออกอยู่พี่น้อง แต่ก่อนสิออกมาวัดฝนตก ก็งงอยู่ เอ้า ฝนคือตก แต่มันก็ยังบ่เบิดดอกนะ อาจจะตกช่วงนี้ ข้าวปียังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวปีบ่แล้ว ฝนตกฝนริน ชาวบ้านเพิ่นก็เอาข้าวมาตากในวัด ธาตุเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ตามนี้ แต่กี้ก็หาเงินมา ผ้าป่ามาสร้างกำแพงช่วยเพิ่น แต่กี้เนาะ หาเงินมาสร้างกำแพงช่วยเพิ่น แล้วก็ประตูโขง สร้างประตูโขงนำ สมัยแต่กี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยอยู่เมืองใหญ่ๆ ก็หาผ้าป่ามาสร้างช่วยเพิ่น โบสถ์สิมแถวนี้ ซุมื้อนี้กลับมาอยู่บ้านหลังโควิด อนาคตก็บ่รู้พี่น้องว่าสิได้กลับอีกบ่ เบิ่งก่อน อยู่แต่ในเมืองหลายก็เริ่มเบื่อพี่น้องเอ้ย ก็มาอยู่บ้านนอกคอกนาเฮา ต้นบักพร้าวนี่หลายปีเลยพี่น้องเด้อนี่ สมัยใดบุนี่ หลาย 20 มัน 20 30 ปีแล้วบ่ นี่เพิ่นสิมีต้นโพธิ์ใหญ่อยู่นี่พี่น้อง บัดนี้ลมมา โอ้ เป็นร้อยปีปีนะ หลายร้อยปีมั้ง มันโค่น มันล้มลงเอง เบิดอายุขัยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ไปละต้น นก บรรยากาศรอบวัด พาชมบรรยากาศรอบวัด พี่น้องสุผู้สุคนเป็นใดเนาะ อันใดถ้าเกิด <coughs> เว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง พาชมรอบวัด บรรยากาศในวัด อันนี้ข้าวชาวบ้านเพิ่นเอามาตาก ขอตากในวัด คุณยายกำลังเมือ พอออกไม่ออก มื้อนี้วันพระก็มากัน มาตักบาตรทำบุญกัน ตักบาตรทำบุญ แสบตา โอ้ยตาย นอนดึกตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี อากาศบริสุทธิ์พี่น้อง อากาศดี สูดเข้าให้เต็มปอด บรรยากาศงาม บรรยากาศนี่ <coughs> I have to show review is all the temple. This temple is the name <coughs> วัดไซเงินสถิต is a Thai language. It's Thai language. How are you guys? I hope everyone is staying safe.
The church. The church inside have the big Buddha. I will to show you have the big Buddha. Everyone, let to take a look with me. พาพี่น้องสิพาเข้าไปชม พาไปชมบรรยากาศข้างในโบสถ์เพิ่น โบสถ์ก็เก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เก่าละเพิ่นสิเฮ็ดกฐินกันอยู่ เฮ็ดกฐิน กฐินในโบสถ์ ไปพาเขาไปชมโบสถ์อันพระองค์ใหญ่แม่เรานั่งเพิ่นถามแม่ไหว้พระแล้วทั้งนี้กัน พาไปชม It's a tree in the church have the big Buddha. Many old woman, old man come to have make marriage here. We have the big Buddha, beautiful Buddha. This a long year ago have the view. This what view the 25, 27, long year ago when I was the children. This is my mama. Mama have the pepper, eat a flower candle and a center pray. รอบๆในโบสถ์พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพระงามงามขออนุญาตเด้อปู่ชมบรรยากาศเพิ่นก็เจียวต่อไว้ห้างต่อห้างเตียนไว้เนาะพี่น้องฝีมืออันชาวบ้าน With the handmade from the villager. Villager make this some this like this to look like it's souvenir, but not souvenir. I just make for the handmade to give the temple. รอบๆพี่น้องกับบรรยากาศประมาณนี้ค่ะก็สิมีภาพวาดเนาะภาพวาดสมัยประวัติของพระพุทธเจ้า หรือประวัติสู้ศอกสู้ซกพี่น้องก็สิทั่วไปเหมือนจังหวัดอื่นๆเนาะตามทั่วไปเหมือนทุกๆวัดภาพเบิ่งบรรยากาศพุทธเจ้ากัณหาชาลีประวัติสมัยตะกี้กับประวัติของพุทธเจ้านะพี่น้องพุทธเจ้าเพิ่นเกิดมาหลายศาสตร์ตายหลายศาสตร์เป็นคนเป็นสัตว์เป็นทุกอย่าง <coughs> ชาติสุดท้ายก็คือมาเป็นพุทธเจ้าเนาะเป็นกษัตริย์แล้วก็ตัดกิเลสแล้วก็เข้าบวชทิ้งลูกทิ้งเมียไปก็ว่าตามประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะประวัติของมันประวัติเนาะประวัติของพุทธเจ้าเนาะประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าก็อย่างที่เฮาฮู้ๆกันเนาะกัณหาชาลีแม่มัทรีนี่เนาะ วัดที่ 90 พระคาถา มา รอบก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิพาชมวัดชมวา หอละขอกระฆัง ต่อเพิ่นมีไว้ บ้านใดมีต่อก็สิดีเนาะ แล้วแต่ผู้ถือมีต่อมีแตน ห้อยไว้หน้าบ้านเพิ่นว่า เพราะว่าสิได้โชคได้เฮง ต่อเงินต่อทองเพิ่นว่า <coughs> นี่ก็ภาพชูชก ชูชก วันประเวศนี่ ก็สิมีประวัติเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่ออกกินข้าวแล้ว พ่อกับแม่ออกกินข้าวอยู่กัน อากาศคือสิร้อนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กะกินเจอยู่ 3 มื้อเด้อพี่น้องเอ้ย มาอนุโมทนาสาธุสุกินเจ ปกติสิกิน 10 กว่ามื้อ แต่ว่านี่กินแค่ได้ 3 มื้อ กิน 3 มื้อแล้วก็สิออก เพราะว่าอยู่นำผู้เฒ่าเนาะ อยู่นำพ่อนำแม่ อยากกินโดนอยู่ แต่ก็บ่ได้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่น ช่วงนี้กินเจรักษาศีลอยู่ รักษาศีลนั่นอยู่ที่หอระฆังค่ะ กินข้าวกินน้ำ หอระฆัง พาไปชมบรรยากาศ เขาเจ้ากินเนาะ ผู้เฒ่าซุมข้าวกัน เพิ่นก็ใส่แมสอยู่เด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็ เพิ่นก็ไปฉีดวัคซีน กินข้าวกินน้ำนำกัน ตามภาษาเนาะ เขาเจ้าก็ วัดนี่ก็คือบางทีวัดก็เขาเจ้าก็สิแยกคือธาตุโรงพยาบาลพี่น้อง กินข้าวกัน ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าเพิ่งเบื่อเบิ่งหน่ายกันเด้อ อาจจะบ่มีหยังมากมาย เพราะว่าก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังอาจจะตื่นเต้นน่าสนใจมากมาย ก็อย่าเพิ่งทิ้งจากกันไป ให้กำลังใจอยู่ จับมือกันไปโดนๆ ฝากติดตามให้นำแหน่ ลางเทื่อยูทูบก็ขึ้นๆ ลงๆ ยอดคนติดตาม เฮาก็บ่รู้ว่าขึ้นนำยูทูบหรือว่าขึ้นเพราะว่าเพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นบ่อยากอยู่ เพิ่นก็ไป ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เฮาก็บ่มีสิทธิ์บังคับเขาเจ้า เขาเจ้าอาจจะมาเบิ่งแล้วก็กดเข้าแล้วก็กดออกบ่จั่งใด แต่ว่าทางนี้ก็ไปกดแล้วก็ติดตามให้อยู่พี่น้อง บ่ออกดอก ยังเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่เนาะพี่น้อง ฮักแพงกันเด้อ ฝากขอบคุณ ฝากกราบแนบเท้า ถ้าบ่มีพวกเจ้าก็บ่มาถึง 600 กว่าดอก ถ้าพวกเจ้าล่ะเป็นกำลังใจที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็เป็นหยังล่ะ แรงบันดาลใจหลายๆ อย่างให้ทำจุดนี้ แล้วก็ผลักดันกันมาถึงจุดนี้ ก็สิบ่ทิ้งบ่นั่นกันคือกันล่ะ พี่น้อง ถ้าเกิดว่าไปเยี่ยมบ้านช้า หรือว่าเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ก็อย่าโทษกันเด้อพี่น้อง อย่าว่ากัน เพราะว่าเทื่อก็ยุ่งยากเวียกงานเนาะพี่น้องเนาะ ยกงานหลาย จั่งใดก็สิไปเยี่ยมอยู่ดอก ก็สิไปให้มันถึง ลางเทื่อก็หาบ่เจอ พยายามค้นก็ลางเทื่อก็เนาะ กดชื่อ โอ้ย ตายก็หายากยากดอก ฝากกดแรงบันดาลใจให้หน่อย ส่งกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องนะ Thank you so much guys. Thank you so much for support me and come to enjoying with my channel. Thank you so much. And if you just to please click subscribe for me. See you next clip. เจอกันใหม่พี่น้อง ลาเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายค่ะ
กราบขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ ขออนุญาตนะคะ ที่ใช้มือเดียวมือหนึ่งถือโทรศัพท์ กราบขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำ จั่งใดเจอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย